สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก เด็กๆคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนต่อจากคราวที่แล้วนะคะ คราวที่แล้วคือ หนู ทำไมลูก หนูเรียนรู้วิธีการเปิด เอกสาร แบบออฟไลน์กับออนไลน์ใช่ไหม วิธีการเปิด Word กับเปิด Google Doc เนาะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการบันทึกนะคะ บันทึกเอกสารแบบออฟไลน์ก็คือบันทึกใน Word แล้วก็บันทึกเอกสารแบบออนไลน์ คือบันทึกด้วย Google Doc เนาะโอเคไหม นะคะ ดูนะ เดี๋ยวครูจะแชร์หน้าจอให้ดูนะคะ แบบ Word นะคะ เมื่อหนูเปิด Word ขึ้นมาได้แล้วใช่ไหมลูกจำได้ใช่ไหมคะ เปิด Word ขึ้นมาแล้วจะเจอหน้าตาแบบนี้เป็นยังไงลูก blank document ใช่ไหมเลือก blank document blank คือว่างเปล่า document คือเอกสาร blank document เอกสารเปล่านั่นเอง ทีนี้เวลาหนูทำสมมุติว่าหนูใส่ชื่อใช่ไหมคะ ชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่ ทีนี้มองไม่เห็นทำยังไง มองไม่เห็นทำยังไงลูก
ซูมหรือว่าขยาย
คุม ตอนนี้เราเอกสารครูเนี่ยเปิดแค่ 39% ดังนั้นครูจะเปิดเพิ่มให้เป็น 100% เนาะ 100% เสร็จแล้วตัวหนังสือก็ยังเล็กอยู่ดี เล็กอยู่ดีครูขออนุญาตนะ พอดีว่าครูทำเป็น2คอลัมน์ไว้ ครูจะเปลี่ยนให้เป็นคอลัมน์เดียวก่อนเนาะ อันนี้เรายังไม่ได้เรียนเนาะ โอเค เปลี่ยนให้เป็นคอลัมน์เดียวก็คือเป็นหน้าแบบนี้ ทีนี้เราจะเพิ่มนะคะ จะเพิ่มขนาดเราทำยังไงลูก นี่ค่ะ ตัว A ตัวนี้คือเพิ่มขนาด ทีละ step หรืออันนี้คือลดขนาด หรือถ้าหนูรู้อยู่แล้วว่าหนูจะใช้ขนาดตัวอักษรเท่าไหร่ หนูสามารถพิมพ์ได้เลย สมมุติเอา 32 อย่างนี้ หรือจะคลิกตรงนี้แล้วเลือกแบบนี้ก็ได้ เนาะ ทีนี้ครูอยากให้มันอยู่ตรงกลางทำยังไง ไปคลิกที่ กึ่งกลาง จัดกึ่งกลางแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วครูอยากจะเปลี่ยนสีตัวอักษรทำยังไงลูก อยากจะเปลี่ยนสีหรืออยากจะทำอะไรกับตรงไหนให้หนูเคาะคลุมดำไว้ก่อน คลุมดำแล้วเปลี่ยนสี คลุมดำเปลี่ยนสี อุ้ย คลุมดำแล้วเปลี่ยนสีเป็นสีที่ตัวเองต้องการนะคะ เดี๋ยวครูจะให้หนูทำแต่ตอนนี้หนูดูก่อนนะลูกครูยังไม่ได้ให้หนูทำในเอกสารออฟไลน์นะคะครูจะให้หนูทำในเอกสารออนไลน์เนาะ เพราะทุกคน มีมือถืออยู่ที่ตัวเนาะ จ้าอันนี้นะ สมมติเรียบร้อย
เชียร์นันทรเปิดจอเลยจ้ะลูก
แล้ว หลังจากนั้นสิ่งที่หนูต้องทำนะคะหนึ่ง
เมื่อกี้เปิดก่อนนะ
หนูเปลี่ยนสีให้ได้ นะตั้งอักษรให้อยู่ตรงกลางให้ได้
อยากรู้ถามแม่สิ
แล้วก็ สำหรับวันนี้นะแล้วก็ทำตัวหนา
เห็นไหมอย่างนี้ใจร้ายนะบอก
ตัวเอียงแล้วก็ขีดเส้นใต้ด้วยเนาะ นี่คือสิ่งที่ครูอยากให้หนูทำ อย่างแรก
บอกไว้ว่าให้เปิดจอเรียนทุกวิชา
อย่างที่สองคือ อยากจะให้ใส่ภาพอะไรก็ได้ลงไปด้วย
ได้ทำไหม
วิธีการใส่ภาพนะคะลูกหนูต้องเอา cursor มาวางในตำแหน่งที่เราต้องการจะใส่ภาพ
แต่ไม่เห็นมีใครบอกบ้างเลยเดี๋ยววันที่จะเข้าจะไม่บอก
นะคะเราก็กด enter ปึ๊บ
ว่าไว้เลยใครไม่เปิดจอเรียนคือจะ
ครูอยากจะใส่ไว้ตรงนี้นะ เราก็ไปที่ insert insert I N
ยาย่าแหละ
S E R T insert แปลว่าแทรก
ร้องเพลง
เนาะแทรก pictures ก็คือรูปภาพนะคะ
อารมณ์ดีนะ อ่ะมา
เขาจะให้หนูเลือกว่าจะแทรก
เรียนแล้ว แล้วจอ
ในอุปกรณ์นี้ก็คือในเครื่องนี้ในรูปที่มีอยู่ในเครื่องนี้หรือจะเป็นแบบไปหาออนไลน์รูปออนไลน์แล้วก็เลือกรูปในเครื่องเนาะ สมมติครูเอารูปนี้ครูก็กดแทรกเลย insert ปุ๊บ นะคะ รูปครูใหญ่เกินรูปครูใหญ่เกินสังเกตว่าเวลาเราเลือกรูปมันจะมาที่แท็บของ Picture Format หรือรูปแบบของรูปภาพตรงที่จะปรับแต่งรูปภาพมาให้เราโดยอัตโนมัติเราสามารถแก้ได้ สมมติครูอยากให้ ขนาดแค่8ครูก็ใส่8ได้เลยหรือเล็กไปครูอยากจะขยายครูก็เอาเมาส์มาวางไว้ที่ขอบให้มันกลายเป็นลูกศรนะ แล้วครูก็ลากได้เลยสมมติอันนี้เสร็จแล้ว รูปภาพเสร็จแล้ว ลูกอยากจะ ไปเซฟแล้วตอนนี้ถึงขั้นตอนการบันทึกแล้ว อ่ะเราก็ไปที่ไฟล์ดูนะคะไฟล์แล้วก็จะสังเกตเห็นสองคำคือ save กับ save as save คือการบันทึกทับไฟล์เดิม save as คือการบันทึก โดยให้หนูเลือกที่อยู่ของไฟล์ว่าหนูจะใส่ จะเซฟหรือบันทึกไฟล์นี้ไว้ที่ไหนของอุปกรณ์นะคะ แต่ถ้าเป็นไฟล์แรกที่ยังไม่เคยเซฟเลยยังไม่เคยบันทึกมาก่อนเลยหนูจะไม่สามารถเซฟทับที่ไหนได้ใช่ไหมเพราะหนูยังไม่เคยบันทึกเลยใช่ไหมคะ หนูฟังครูอยู่ใช่ไหมคะ
ฟังอยู่ค่ะ
ฟังอยู่ครับ
โอเค ถ้าหนูยังไม่เคยบันทึกเลยเนี่ย หนูก็ ไม่ว่าหนูจะกด save หรือ save as เนี่ย ก็จะได้เหมือนกัน ก็คือจะขึ้นหน้าจอมา แล้วให้หนูไป browse หาที่อยู่ที่ต้องการเซฟ สมมุติครูจะหาที่อยู่ ที่ต้องการเซฟคือจะไปเซฟใน document เนาะ สมมุติจะไปเซฟใน document ครูก็ จะใส่ชื่อ ไฟล์ว่าประวัติ Radasa สมมุตินะครูจะใส่ว่าประวัติ Radasa แล้วครูก็กดเซฟสำคัญเลยคือลูกต้องดูนะคะว่าลูกเก็บไว้ที่ไหนไม่งั้นลูกจะหาไม่เจอนะคะ ดูใน Document เนาะแล้วก็พิมพ์ชื่อของไฟล์ ชื่อของไฟล์เป็นสิ่งสำคัญ พิมพ์ให้ตั้งให้ตรงกับเนื้อเรื่องที่เราใส่ลงไปในไฟล์นั้น เวลาเราหาเราจะหาได้ง่ายนะคะ เราก็กดเซฟได้เลย เห็นไหมคะ ชื่อไฟล์ของเราเปลี่ยนแล้วเป็นประวัติ Radasa แล้วเห็นไหมคะ ทำไมคอมพิวเตอร์มัน เวลาเราเซฟไฟล์ครั้งแรกเนี่ย ที่เรายังไม่เคยเซฟเลยเนี่ยทำไมคอมพิวเตอร์มันถึงขึ้นมาให้เราเลือกทุกครั้งเลยไม่ว่าจะกดเซฟหรือ save as เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคอมพิวเตอร์มันไม่รู้ใจเราหรอกเนาะ มันไม่รู้ว่าหนูจะไปเซฟไว้ตรงไหนใช่ไหมคะ มันก็เลยเป็นไงลูก มันก็เลยต้องถามหนูว่าหนูจะเซฟ
ให้เลือกหลายตัวเลือกค่ะ
มันต้องถามหนูเพราะมันไม่รู้ใจหนูหรอกลูก ว่าหนูจะไปเซฟไว้ตรงไหนถูกไหมคะ ไม่ว่าหนูจะกดเซฟหรือ save as ถ้าเป็นครั้งแรกมันจะถามหนูเสมอว่าหนูจะไปไว้ตรงไหน มันจะขึ้นให้หนูเลือกว่าหนูจะไปไว้ตรงไหน แต่ถ้าเกิดการแก้ไขสมมติไฟล์นี้ครูเปิดมาใหม่ ปิดก่อนนะ ปิดก่อนนะ อ่ะครูปิดนะ ไฟล์เมื่อกี้อยู่ในไหนนะ
ค่ะ
อ่ะ ไปที่ this PC อ่ะ เสร็จแล้ว ไฟล์อยู่ในไหนนะคะ
Document
Document ค่ะ Document ค่ะ
Document แปลว่าเอกสารเติม s ก็คือเอกสารต่างๆ ใช่ไหมลูก เห็นคำว่าอะไร ประวัติ
ลดา
ราชา
เป็นคลิกขึ้นมา
ค่ะ
ตอนนี้เราเป็นการเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหม เราเคยเซฟแล้วหนึ่งครั้งใช่ไหมคะ เปิดขึ้นมาเพื่อแก้ไข อ่ะ สมมติครูแก้ไข อ่ะ ตรงนี้ครูอยากทำให้เป็นตัวหนาด้วย ครูก็ทำให้เป็นตัวหนา จบ อ่ะ การแก้ไขของเราเสร็จแล้ว เราต้องไปเซฟใหม่ แล้วก็ไปที่ไหนคะ ไปที่ไหนลูก
Document ครับ
กด กด
ไฟ
หลังจาก
ล์
แล้วก็กด save ค่ะ
แล้วก็กด save ค่ะ
ถ้าหนูจะเซฟทับไฟล์เดิม หนูก็กดเซฟได้เลยใช่ไหมคะ อ่ะดูนะครูกดเซฟปุ๊บ
ครับ
เห็นไหมคะ มันไม่ขึ้นให้เราเลือกเลยว่าจะไปเซฟไว้ตรงไหน เพราะเราบอกให้เขาเซฟทับไฟล์เก่าใช่ไหมคะลูก โอเคไหม
ใช่ค่ะ แล้วเวลาจะลบไฟล์ล่ะคะทำยังไง
จะลบไฟล์ใช่ไหมคะอ่ะสมมติครูปิดแล้วนะ อันนี้ปิดนะครูไม่อยากได้แล้วไฟล์เนี้ยไม่
ไปดูที่ไฟล์แล้วก็กดที่ขวา
คลิกขวาแล้วไงต่อลูก
มันจะมีคำว่า delete
มันจะมีคำว่า ดิสอยู่ก็คือลบ
มีคำว่า delete
Delete ครับ แล้วก็กดไปเลยครับ
L E T E delete แปลว่าลบ ลบได้เลย
แล้วก็จะลบทันที
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณ
โอเค
โอเคครับ
ค่ะ
อ้าว อันนี้คือ จบการบันทึกของเอกสารแบบออฟไลน์และเรามาดูแบบออนไลน์กันบ้างนะ อ้าว หนูเห็นไหมคะ ครูกำลังเข้าอะไร google.co.th หรือ google.com เนาะ เสร็จแล้วจะเห็นอะไรลูก
เห็นจุดค่ะ เป็น
จุด
9
สี่
จุด
9 จุด at Google แล้วก็คลิกไป
9 จุด
แล้วหนูเป็นไงคะ เลือก
ให้เลือกเอกสารค่ะ
เลือกเอกสาร เลือกเอกสาร จึ๊บ มาแล้วค่ะ อ่ะ เลือกเอกสารทีนี้ครูขอลบอันนี้ก่อนเนาะ ลบอันเก่าก่อนนะเอาไม่ใช่ อันนี้ที่เราเคยสอนกันไว้ใช่ไหมว่าใช้แบบ template เนาะ จะลบให้ดูไง เมื่อกี้ลบแบบออฟไลน์ไปแล้วใช่ไหมคลิกขวาแล้วก็ delete ใช่ไหมคะ อันนี้ลบแบบออนไลน์ก็คลิกที่จุด3จุด
ครับ
แล้วก็
แล้วก็ นำออก
นำออก
นำออกใช่จ้า ย้ายไปที่ถังขยะ โอเคไหมลูก
โอเคค่ะอันนี้หนูเคยทำแล้วค่ะ
อันนี้คือลบแบบ เนาะ
พ่อฝึกให้ทำ
โอเค เก่งมาก อ่ะ เราไปที่เอกสารใหม่กันนะคะ ไปบวกเอกสารใหม่นะคะ เสร็จปุ๊บ มาขึ้นมาแล้วลูก เราก็พิมพ์เหมือนเดิมอ่ะ สมมติครูจะใส่ นางสาว Radasa ที่ขีดบวก ชั้น ป.4/7 เลขที่ 00 ครูอยากให้ตัวใหญ่ครูเป็นไงคะ ต้องคุมก่อน
ขยาย
จะบวกตรงเลข
กด
ต้องคุม
7
ตรงนี้อันนี้ค่ะ
ก่อนนะคะลูกต้องคุมก่อน
จุดบวก
หนูจะทำอะไรกับตรงไหนก็แล้วแต่ หนูต้องบอกคอมพิวเตอร์ก่อนว่าทำตรงไหน
ต้องคุม
เพราะว่าคอมพิวเตอร์มันไม่รู้ใจเราเนาะ มันไม่รู้ว่าเราคิดอะไรอยู่ เราต้องคุมสิ่งที่เราต้องการจะทำกระทำกับมันเนี่ย ให้คอมพิวเตอร์รู้ก่อน เราอยากจะเพิ่ม เราก็ไปคลิก บางคนเอา cursor มาไว้ตรงนี้ แล้วคลิกบวกใหญ่เลย แล้วบอกว่าทำไมมันถึงไม่บวกให้หนูเพราะอะไร
พอไม่ได้คุมก่อนค่ะ
ไม่คุม
ใช่ เราไม่ได้คุมสิ่งที่เราต้องการจะให้มันเพิ่มเลย มันบวกเหมือนกันแหละ แต่มันบวกตรงไหนลูก เห็น cursor ใหญ่ขึ้นไหม เห็นไหมลูก
มันใหญ่ขึ้นเลยค่ะ
ไปเพิ่มตัวอักษรด้านหลังเห็นไหมลูก หลังจากที่ cursor พิมพ์ เห็นไหมโอเคไหมคะ โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
จ้า แล้วเราก็เป็นไงลูก เอาเมาส์คุม ตรงส่วนที่เราต้องการเปลี่ยนสี เมาส์คุมส่วนที่เราต้องการเปลี่ยนสี แล้วเราก็เปลี่ยนสีหนูเปลี่ยนให้สวยๆเลยนะคะ อันนี้คือหนึ่งจุดที่ครูจะดูเวลาให้คะแนนนะคะ เปลี่ยนอย่างเดียวไม่พอนะ หนูต้อง ทำตัวหนาตัวเอียงด้วย อย่างนี้ สมมติครูจะเอาตัวหนาตรงคำว่าชื่อครูใช่ไหมคะ ชื่อนามสกุลเนาะ ครูก็ไปตัว B หนาเลย เอียงด้วย แล้วก็ขีดเส้นใต้อีกต่างหาก โอเคไหม อยากให้อยู่ตรงกลาง ครูก็ไปคลิกที่กึ่งกลางตรงนี้ เอ๊ะ มันเล็กไป ครูอยากเพิ่มขนาดอีก ครูก็ไปเพิ่ม โอเคนะ เสร็จแล้ว ครูอยากจะใส่รูป Enter ลงมาค่ะลูก ปึ๊บ Enter แล้วก็ไปที่แทรกรูปภาพ โอ้ย แทรกรูปภาพ เห็นไหมคะ เขาจะมีให้เราเลือกว่าเราจะเอารูปภาพมาจากในคอมไหม จะอัปโหลดขึ้นมาไหม จากในคอมเนี่ย อัพขึ้นมาในออนไลน์เนี่ยนะ หรือจะไปค้นหาในเว็บมาใช้ หรือจะไปเอาใน Drive หรือเอาใน Photo หรือเอาใช้เป็นลิงก์ URL หรือว่าจะถ่ายรูปใหม่ ครูจะเอาที่อัพในคอมพิวเตอร์เนาะ ครูจะหารูปมาก่อนเนาะ อะไรดีอ่ะ อันนี้ละกัน อันนี้กัน ปึ๊บ เห็นไหมคะ แค่นี้สองส่วนและที่ครูจะเอา สองส่วนและส่วนสุดท้ายคือการบันทึก ไม่ต้องไปที่ไฟล์บันทึกเหมือนใน Word เนี่ยไฟล์ เห็นไหม ไม่ต้องไปบันทึก ไม่มีคำว่าบันทึกเลยเห็นไหมลูก เห็นไหมคะ เพราะว่ามันออนไลน์อยู่ หนูทำอะไรมันก็จะบันทึกให้หนูอัตโนมัติอยู่แล้ว เราก็ไปเปลี่ยนชื่อเลยค่ะ ปกติแล้ว เอกสารเขาจะให้ชื่อเป็นชื่อ บรรทัดแรกที่หนูเขียนเนี่ยเนาะ แต่เราจะไปเปลี่ยนชื่อ ประวัติ Radasa แค่นี้ นี่คือการ save เรียบร้อยแล้ว มัน save อยู่แล้ว หนูทำอะไรมันก็ save ให้อยู่แล้ว บันทึกอัตโนมัติ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่ามันจริงอย่างที่ครูพูดไหมอ่ะ ครูไปเพิ่มใหม่ ครูเข้า Google มาแล้วนะคะ google.com นะ แล้วก็ไป google.co.th ก็ได้ แล้วก็ไปจุด9จุด ไปที่เอกสารใหม่ดูซิ เราจะไปดูซิว่าสิ่งที่เราทำมันอยู่ไหม มันอยู่ในนี้ไหม อัตโนมัติให้เราไหม เห็นไหม
อยู่ค่ะ
มันอยู่ใช่ไหมคะ มันอยู่เนาะ
อยู่
ถูกครับ
หนูสังเกตว่าเขาเขียนเวลาไว้ด้วยว่า เปิดไปเมื่อกี้ ตอน 9:23 ตอนนี้ 9:24 แสดงว่าใช่ไฟล์นี้แหละใช่ไหมคะ โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
อ่ะเดี๋ยวครูจะทำอีกแบบหนึ่งให้ดู อ่ะตอนนี้นะเด็กๆยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครูยังไม่ได้ให้หนูทำอะไรเลยนะให้หนูดูอีกเวอร์ชันหนึ่ง อีกเวอร์ชันหนึ่งคือเวอร์ชันที่ทำในโทรศัพท์ในแท็บเล็ตเนาะเมื่อกี้ทำในเวอร์ชันคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะคะเรามาดูในแท็บเล็ตบ้างนะคะ เดี๋ยวสักครู่ หนูเปิดกล้องเลยลูกครูจะได้ถ่ายรูปนะคะ นะ เปิดกล้องเลยลูก เปิดกล้องไว้หรือยังคะเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปกันเนาะ อ้าวยกมือทำไมเอ่ย หนูมีปัญหาอะไรเปล่าคะ หนูยกมือทำไมลูกมีปัญหาอะไรเปล่าลูก
เรายกมือเล่นกันมั้งคะ
ยกมือเล่น
ครับ
อ่ะครูกำลังเข้า
What?
มีปัญหาถามได้นะลูกนะ อ่ะครูเข้ามา เดี๋ยวครูจะแชร์ให้ดูสักครู่
ถ้าทำจริงๆที่เวลาใส่รูปก็ใช้รูปตัวเองหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องครับรูปอะไรก็ได้
เขาถาม อ๋อโอเค
อ่ะระหว่างนี้หนูหารูปก่อนได้เลยนะคะระหว่างที่ครูกำลังจะเปิด
ผมมีรูป
แท็บเล็ตโทรศัพท์มาให้หนูดูนะคะหนูหารูปก่อนได้เลยลูก
หนูแชร์หน้าจอให้ไหม
แต่หน้าจอทำไมเอ่ย
แชร์หน้าจอให้ไหมแล้วครูสั่งหนูมา
ทำไมนะลูก
แชร์หน้าจอให้ไหมคะแล้วครูสั่งมาว่าให้ทำอะไร
อ๋อได้เอาแบบนั้นใช่ไหมอ่ะโอเค อ่ะหนูแชร์หน้าจอมาเลยค่ะ ขอบใจมากอ่ะดีมากเลยครูอยากให้เป็นอย่างนี้นะให้เด็กๆช่วยกันเนาะ ได้ค่ะ อ่ะเฟชชี่เปิดเลยลูก อันนี้คือในโทรศัพท์นะคะพอเฟชชี่ใช้โทรศัพท์อยู่ใช่ไหมลูก กดที่ลิงก์แรก google.co.th เนาะเสร็จแล้วมีจุด9จุดเฟชชี่ต้องทำช้าๆลูกเพื่อนจะได้ดูทันนะคะ จุด9จุดแล้วเลื่อนมาข้างล่างเห็นคำว่าเอกสารใช่ไหมคะกดที่เอกสารค่ะ อ้าวเฟชชี่เข้ามาที่ Google Doc เรียบร้อยแล้วเฟชชี่ก็ไปกดที่เครื่องหมายบวกข้างล่างใช่ไหมลูก แล้วมันจะมีเขียนว่า choose template ที่เราเคยทำไปเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วครูทำให้ดูแล้วว่าเลือก template หรือเลือกรูปแบบที่มันมีให้อัตโนมัติเนี่ยเป็นยังไงเนาะทำไปแล้วเนาะ แต่วันนี้เราจะใช้ new document เอกสารใหม่เฟชชี่กด new document เลยลูก จ้ะ เฟชชี่พิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่เลยค่ะ
แต่ก็นั่นแหละมา ขออีกสี่คนให้สี่คน ไม่ส่งให้ดูก่อนว่า ข้อสามให้สี่คนนะคะ มองโจทย์ที่
ทีนี้เฟชชี่ เลือกตัวอักษรที่ต้องการจะเปลี่ยนสี
ถ้าส่งมาเวลาเราอ่าน
ตัวไหนก็ได้แล้วไปเปลี่ยนสีด้านล่างที่เป็นตัว A มีขีดสีดำๆเนี่ยนะคะ เฟชชี่เปลี่ยนสีเลยลูก นั่นแหละ โอเค แล้วเดี๋ยวเฟชชี่ไปเปลี่ยนตรงอื่นเองนะตอนนี้ให้เฟชชี่ เลือกที่นามสกุลเฟชชี่ลูกเลือกที่นามสกุล วิธีการเลือกก็คือแตะค้างไว้เนาะแตะค้างไว้แล้วมันจะเกิดปุ่มสีน้ำเงิน2ปุ่มใช่ไหมคะเป็นจุดสีน้ำเงิน2อันเนาะเราสามารถเลื่อนได้สมมุติว่าจะเอาคำว่าปอด้วยเราก็เลื่อนได้เนาะ และให้เฟชชี่ไปคลิกที่ตัว B ข้างล่างเป็นตัวหนาลูก ตัวเอียงตัว I ลูก ตัว I แล้วก็ขีดเส้นใต้เป็นตัว U ลูก แล้วก็เปลี่ยนสีด้วย เปลี่ยนสีเป็นสีชมพูอ่ะสมมติ เอาสีเขียวก็ได้ลูกแล้วแต่หนูเลย เสร็จปุ๊บ ใช้อยู่ ใช้เปิดอันนี้อยู่ ต่อ เสร็จแล้วนะสมมุติว่าหนูทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะไปเปลี่ยนสีเอาเองเนาะจะได้ไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวหนูเปลี่ยนสีเอาเองนะเฟชชี่แตะที่ข้างหลัง36หน่อยค่ะ แตะข้างหลังเลข3เลขที่หนูหน่อยลูกแตะเฉยๆให้กลายเป็น cursor ธรรมดาไม่ต้องเลือกลูกหลัง36ลูก เสร็จแล้วกด enter ปุ่ม enter คือปุ่มสีฟ้าๆข้างล่างเห็นไหมลูกที่เป็นลูกศร ชี้ไปทางซ้ายเห็นไหมลูก พอ enter เสร็จแล้วเฟชชี่ไปจัดกึ่งกลางหน่อยลูก คลิกตรงข้างหลัง A ที่มีขีดข้างล่างค่ะใช่แล้วก็เลือกกึ่งกลางค่ะ ทีนี้เราจะไปแทรกรูปไปกดที่บวกด้านบนลูกเฟชชี่บวกด้านบนเห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นทันไหมลูก ทันไหมคะ ทันเนาะ
ทัน
เราไปคลิกที่ image ลูก image image ลูก เห็นไหมคะ image ที่แปลว่ารูปภาพ I M A G E image รูปภาพแล้วเลือกว่าหนูจะเอาจาก from photo หรือ from camera หรือ from web from photo ก็คือไปเอาในอัลบั้มของเรา
ในอัลบั้ม
ในอัลบั้มในมือถือเนาะลูกเนาะแล้วก็ from camera คือถ่ายใหม่เลยหรือว่า from web ก็ไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตเนาะ เฟชชี่เลือกมาสักรูปหนึ่งค่ะ สมมติรูปนี้นะคะ ทีนี้พอเราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ในโทรศัพท์เนี่ย หนูต้องติ๊กถูกด้านบนซ้ายมือเห็นไหมคะ ติ๊กถูกด้านบนซ้ายมือที่เป็นสีน้ำเงิน ปั๊บ หนูสังเกตเห็นไหมคะ ชื่อหนูยังไม่ได้ตั้ง อันนั้นคือติ๊กถูกว่าเราได้แก้ไขไฟล์เรียบร้อยแล้ว แต่ข้างบนมันยัง untitled ก็คือยังไม่มีชื่อเนาะ เราต้องแตะที่ untitled U N T I T L E D นั่นน่ะ เสร็จแล้วลูกก็เปลี่ยนชื่อเลยค่ะ เป็นประวัติเฟชชี่ story เฟชชี่อะไรก็ว่าไปเนาะ หนูสามารถตั้งชื่อที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งกับรูปหนูด้วยนะ เฟชชี่ใช้รูปอะไรเกี่ยวให้มันเกี่ยวข้อง ชื่อไฟล์นะคะ บอกก่อนนะ ชื่อไฟล์นะครูแนะนำนะลูกนะ ไม่ควรเป็นหัวใจอะไรแบบนี้ เพราะว่า เดี๋ยวเวลาหนูเนี่ย ทำแล้วสมมติหนูโตขึ้นหนูมีไฟล์เยอะมากเลยใช่ไหมคะ เวลาหนูมาค้นหาเนี่ยมันจะค้นหายากอะลูกเนาะ ให้เอาชื่อไปเลยจะดีกว่านะคะ ถ้าเกิดมีหัวใจมีอะไรเหมือนหนูเล่นไลน์อะเคยค้นหาชื่อคนในไลน์ไหม เคยไหมคะ
เคยค่ะ
เคยครับ
บางคน สมมติเฟชชี่เนี่ยครูพิมพ์ว่าเฟชชี่เนี่ยหาไม่เจอเลยเพราะเฟชชี่ใช้อะไร ใช้หัวใจ
ใช้หัวใจ
อะไรก่อนใช่ไหมมันก็เลยหาไม่ค่อยจะเจอใช่ไหม
ค่ะ
เนาะโอเคนะเฟชชี่ เฟชชี่จ๋า
โอ้ยได้กี่เลย
โอเคนะ ตกลงค่ะลูกเฟชชี่
เออ ได้กี่ความ
เสร็จแล้ว หนูก็แคปหน้าจอเนี้ยส่งครู อันนี้คืองานวันนี้
ขอเปลี่ยนเป็น 24
แล้วก็แคปหน้าจอหรือถ่ายภาพขณะที่หนูกำลังเรียน
ขอเป็น24
โอเคนะ โอเคนะคะ ธนเดชคะ
ลง
ลูกเพิ่งมาเหรอลูก
เดี๋ยวของหนูทำใน
ทุกคน
iPad นะคะ
ได้ค่ะ อ๋อ อยากจะแชร์ใช่ไหมคะ หรือว่ายังไง
ไม่ค่ะเดี๋ยวทำใน
แชร์ไหม
iPad แต่ว่ามันไม่เหมือนในโทรศัพท์อะค่ะ
หนูทำในไหนนะคะ
ทำใน iPad ค่ะแต่ว่ามันให้ตั้งชื่อก่อนนะคะไม่เหมือนเฟชชี่อะค่ะให้ตั้งชื่อทีหลัง
อ๋อ ได้ค่ะ หนูจะลองแชร์มาเลยไหมล่ะ ธนเดช ทำไมหนูถามว่าทำยังไงคืออะไรลูกไม่เข้าใจ
เขาเข้ามานานแล้วแต่เขาถามว่าทำยังไง
เดี๋ยวหนูลองแชร์ก็ได้ค่ะ
หมายความว่ายังไงลูก
เขาชอบป่วนคุณครูค่ะ
หมายความว่าหนู ไม่แล้วเขาไม่เข้าใจ
ธนเดช วิชาเลยครับ
ฮะ
ธนเดชเขาถามทุกวิชาเลยครับ
พอเขาไม่ค่อยฟังอะค่ะ
ไหนขอดูหน้าหน่อยได้ไหมลูก หนูไม่เข้าใจใช่ไหม ไม่เข้าใจจริงๆใช่ไหม จะได้ทำให้ดูอีกรอบนึง
โปรไฟล์รูปโคนันนะคะ
อะไรนะลูก
เขาโปรไฟล์รูปโคนันครับ
โปรไฟล์รูปโคนัน อยากเห็นหน้าน่ะ เฟชชี่หนูเลิกแชร์ก่อนได้ไหมคะ ให้ครูทำให้ดูไหม อยากคุยแบบเห็นหน้าน่ะ ธนเดชว่ายังไง ให้ทำให้ดูอีกรอบไหมธนเดช หนูไม่เข้าใจจริงๆใช่ไหมครับหรือยังไงครับลูก
เขาตอบครับแล้ว
ไหนอะ ไหนธนเดชอยู่ไหนอะลูก
ธนเดชใช้ iPad หรือว่าโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์
ไหนอะธนเดชครูยังไม่เห็นเลย
ต้องเข้าไป
ไหนไหน
แชท
มาค่ะ
เจอละ
ที่ข่าว
อ๋อคนนั้นนี่
ที่ข่าวแล้วเขา
โทรศัพท์
ถามว่า
ก็ทำแบบ
ทำยังไง
เฟชชี่เลย
ไหนขอดูหน้าหน่อยได้ไหม
หรือไม่ก็ยกมือก็ได้
แล้วตั้งชื่อยังไงนะคะ
ยกมือขึ้นมา
ไหนขอดูหน้าหน่อยได้ไหมลูกธนเดช
เขายกมือแล้วค่ะ
เออเห็นแล้วลูกขอดูหน้าหน่อยได้ไหมลูกนั่นครูเห็นแต่โคนันน่ะ เดี๋ยวครูจะได้ให้หนูเอางี้หนูแชร์เครื่องหนูเลยดีไหมครับครูจะได้บอกเลยดีไหม ธนเดชเพื่อนเพื่อนกับครูจะได้
เป็นการเรียนรู้ที่ดี
ใช่มันเป็นความ
ดีไหมลูก อ่ะหนูแชร์เลยได้ไหมคะแบบนั้นดีไหม เพื่อนเพื่อนช่วยกันดูหน่อยเร็ว อ่า
เสร็จแล้วตั้งชื่อยังไงนะคะ
อ้าวถามทีละคนดิลูกไหนก้าวถึงตรงไหนเนี่ยกูจะ ข้างหนูเสร็จแล้วใช่ไหมทำในมือถือใช่ไหมก้าว
ใช่ครับ
เขาบอกว่าตั้งชื่อยังไง
หนูก็ติ๊ก ซ้ายข้างบนลูกติ๊กถูกแล้วมันก็จะมีชื่อ
กดไปที่ข้างบนน่ะ
อ่ะแล้วธนเดชหนูออกทำไมอะลูก
ใช่ใช่กับลูกศรออกมา
เขาค้างหรือเปล่าคะครู
ธนเดช เหรอคะอ่ะเดี๋ยวธนเดช
เขาชอบแกล้ง
ธนเดช
เขาหยุดแชร์ไปแล้วอะค่ะ
นะคะเดี๋ยวแชร์ใหม่นะลูกจะได้ช่วยกันนะคะ เดี๋ยวครูจะได้ช่วยกันนะลูกนะ
อืม
โอเคมีการ